ขอเชิญผู้ประกอบการในกลุ่มอุตสาหกรรมการผลิตในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่ง ได้แก่ จังหวัดลำปาง เชียงใหม่ ลำพูน และแม่ฮ่องสอน เข้าร่วมกิจกรรมให้คำปรึกษาแนะนำเชิงลึกในด้านการส่งเสริมและพัฒนาตามแนวทางเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว เพื่อยกระดับธุรกิจให้เป็นพื้นที่สีเขียว และพัฒนาขีดความสามารถในด้านอุตสาหกรรมการผลิต พร้อมสร้างศักยภาพด้านการผลิตให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม และปลูกจิตสำนึกต่อสิ่งแวดล้อมในอุตสาหกรรมการผลิต เพื่อลดมลภาวะทางสิ่งแวดล้อม เพิ่มรายได้ให้กับธุรกิจอย่างยั่งยืน ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ตามโมเดลเศรษฐกิจ BCG มาร่วมกันผลักดันธุรกิจอุตสาหกรรมให้มีการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดลำปาง ร่วมกับอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รับสมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ หก ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย